คือที่ผมเล่นมุกเมื่อกี้คือถามจริงๆนะคือไมค์ผมไม่ได้เปิดใช่ปะ สวัสดีครับสวัสดีโทนะสวัสดีคุณ สวัสดียามสายเฮ้ยไม่ใช่แม่งเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ flow แล้วไม่ flow แล้วช่างมันวันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์Live in Village จองโกนนะครับผมจะกลับไปสร้างหมู่บ้านต่อเรากลับมาสู่ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่ง สุดฮะอุ้ยนี่ไงล่าสุดเราให้ลุงชื่ออะไรนะลุงอเลสซานโดร สวัสดีลุงไม่มีชื่อลุงเป็น NPC ทั่วไปรับซื้อ Nether Brick ด้วยอ่ะเราไม่ได้ลงนรกอะดิตอนเช้าลุงอเลสซานโดรน่าจะไปทำที่เหมืองไอ้นี่ให้เราใช่ปะ ใช่อุ้ยแต่ว่าพื้นโอ้โหผมวางพื้นระดับผิดแน่เลยเพราะว่า คือระดับบ้านมันต่ำไป <laughs> ระดับบ้านมันต่ำไปเอาอะไร โอ้ต้องการนี่เหรอ ครับเป็น อ้าวเราอ๋อนี่มีนี่อยู่คือระหว่างนี้เราก็ต้องแบบว่าคอยเติมของให้เขานะครับเพราะว่าเราเรียกว่าไงดีเราแบบว่าเรายังไม่มีคนส่งของคนส่งอะไรนะครับ อ๋อคือโอ้หมดนี่คือแบบว่ามันเก็บแล้วมันปลูกให้เลยเนี่ย อู้โคตรดี โคตรดี เฮ้ย ช่วยลุงแก ถางหญ้าก่อน จริงผมช่วยลุงแกถางหญ้าก่อนไม่งั้นคือรอลุงแกถางหญ้าชาตินี้คือไม่น่าจะได้ทำบ้านแน่นอน <coughs> สืบ ช่วยลุงแกถางหญ้า โอเคแล้วก็รอลุงแกทำไปนะครับ โอ้นี้พวกของก่อสร้างเก็บไปเก็บไป ผมรู้ว่าลุงจะขุดอีกเยอะผมแถมให้ลุงเลยอ้าวมีอันเดียว ลุง นี่ผมเอาของให้ เอาไป เอ้ยผมเตรียมยัดของนี่ก่อนดีกว่า นี่ไงล็อกโอเคใส่ ต้องใช้ cobblestone fence ผมมี cobblestone 64อันไม่พอเหรอ อุ้ยไม่พอจริง coarse dirt coarse dirt เดี๋ยวเราเดินไปเอาตรงแถบตรงนู้นได้ โอเค วิ่งไปหา coarse dirt ก่อนนี่ไง เอาไปเยอะ รู้สึกว่าเราควรเอามันไปเยอะๆเลยอ่ะเราผมว่าเดี๋ยวผมขี้เกียจมาขุดใหม่ที่จริง coarse dirt เรา craft ได้นะครับก็คือเอาดินมา craft กับgravel นะครับ มันก็จะได้เป็น coarse dirt 1 4กี่อันวะจำไม่ได้นะครับแต่ว่าขุดเอาง่ายกว่าจริงๆแล้วขุดเอาง่ายกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะว่า coarse dirt มันก็แบบมีเป็นล้านเลยเนี่ย ประมาณนี้ก็พอแล้วมั้ง dirt ธรรมดาวางไว้ โอเคเราขาด โอ้ย หินเยอะมากต้องใช้หินเยอะมาก โอเค dirt เนี่ย coarse dirt เรียบร้อยใส่หิน48อันพอโอเค ไหนใกล้ไหนแล้วเอา torch ไปให้หมด โอเค เรียบร้อยตอนนี้ของที่ใช้ในการสร้างเหมืองก็เสร็จแล้วแต่ว่าเหลือรอลุงแกสร้างครับแล้วผมต้องรีบนอนก่อนที่ monster จะเกิดนะครับแล้วก็ไปตีคนเราตายไม่เอานะคือลุงแกเป็น NPC ที่สร้างบ้านเร็วมากๆผมยังไม่อยากเสียลุงแกไปตอนนี้ทีนี้เราก็ต้องเอา Forester ไปวาง แล้วก็แบบว่าหลังบ้านเราก็แบบเป็นไอ้นี่ เรียบร้อยเซตไว้ ในลุงโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลุงก็ใช้พวกหินได้แล้วเหรอเฮ้ยลุงแก level up แล้ว ลุง level up แล้วล่ะโอ้โหลุงงั้นลุงเอานี่ไปเลยลุง level up แล้วผมให้ที่ขุด หินกับลุงไปเลยแล้วเอานี่ออกมาสวยลุง level up แล้วเว้ย นี่ แล้วลุงก็ขุดเร็วขึ้น ปะวะ ลุงขุด โอ้โห ระหว่างนี้ผมจะเคลียร์ทำเส้นทางในหมู่บ้านให้มันสวยๆแล้วกันนะครับ ดีๆขึ้นหน่อย โอเคแล้วเราก็ ทำทางเดินสวยๆ อันนี้เรียกว่าสวยไหมไม่รู้ เรียกว่าสวยไหมไม่รู้แต่ว่าก็ได้อยู่อะก็ได้อยู่ โอ้ เนี่ยผมกำลังทำทางให้มันดีๆหน่อยเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยเส้นทางมันไม่สวยเลยเว้ยดูดิโอ้มันรกมันอะไรเต็มหมดเลยเราต้องทำให้มันสวยๆถูกไหม ลุงแต่งสวนบ้างมะเนี่ยลุงแต่งสวนบ้างนะรู้เปล่าโอ้ อย่า ดูแบบว่า โล่งสบายตาขึ้นระดับหนึ่งลุงยังบ้าง โอ้ ลุงยังขุดไม่หยุดเลย นี่ เอาลุงโอ้โหเลิกงานเลย โอ้ลุงไม่ทำโอทีซะหน่อยเหรอ นี่ปักตรงนี้ เป็นต้นไม้สวยๆ อุ้ยนี่ไงแล้วโตเป็นต้นซากุระที่มีแอปเปิลโอ้โห สบายแล้วอุ้ย นก น้องน่ารัก ผมอยากละลุง ผมเอาต้นอ่อนมาขายเพิ่มนิดเดียวเองวะ หรือจะซื้อนี่ดีวะ ซื้อไม้ดำ อ่ะ ลองให้ลุงอัปเกรดดูแล้วลุงก็ขาย เซฟอุ้ย acacia กับ jungle เอามาขายเฉยๆไม่มีแบบไม่ได้ซื้อไงลุงก็เริ่มสร้างแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นทางลงใช่ไหม เป็นทางลงจริง โอ้โหลุงถามจริงเหรอเวลาสร้างคือลุงต้องขุดอย่างนี้ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้โห แล้วไงคือเราต้องหาที่ขุดแบบ pickaxe ไม้ให้กับคนงานได้ปะ ใช่ไหม ต้องหา pickaxe คนงานไม้ให้กับคนงานได้ปะคือว่าแบบคนงานเขายังแบบเวลไม่สูงอะ ลุงก็สร้างอะไรอยู่รู้ว่าวางรู้เหรอ วางรู้เหรอลุงวางอะไรอะ โอ้วางบนโอ้โหลุงวางได้ไงวะ อุ้ย ผมหล่นใต้ต้นนี้เยอะมากเลย อุ้ย เสร็จแล้ว โอ้ ลุง ผมเอาแอปเปิลมาฝากเผื่อลุงต้องการ สร้างเสร็จแล้วโว้ย งั้นต่อไปลุงก็ไป lumberjack ต่อเลยครับงานลุงมีเยอะมากผมบอกเลย แล้วก็ อุ้ย ช่างขุดเหมืองเอมเบอร์ที แน่
I get to build it again.
สวัสดีครับเอมเบอร์
Serve with pleasure.
คุณมีคนสมบัติพอหรือเปล่าเนี่ยคุณขุด
Not good enough, eh?
คือมันสดไปคืออยากกินเนื้อเหรอคือเขากินเองไม่ได้เว้ยคือมันบอกว่าคือเขาน่าจะอยากได้เนื้อครับเนื้อย่างครับแต่ว่า นี่ผมมีแอปเปิล
I get to build it again.
แล้วคือ
Not good enough, eh?
เราสามารถยัดอาหารใส่ปากเขาได้เว้ยมีแอปเปิลคุณก็กินแอปเปิลไปคุณมา hungry อะไรเนี่ยคุณโอ้โหอาหารคุณเต็มแล้วคุณมา
I get
hungry อะไรอีกอ่ะมันเนี่ยเต็มแล้วคุณจึงจะเอาอะไรอีก คือเขาจะเอาเนื้อให้ได้ใช่ไหม คือเราก็ต้องไปล่าสัตว์ให้เขาถูกไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วคือมันไม่มีจริงเหรอ แล้วคือมันไม่มีจริงๆเหรอ เฮ้ย หุยไก่โอเค อย่างน้อยก็มีไก่วะหุยหมู ฮึ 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 โอเค รอย่างเนื้อ แล้วก็รอดูนี่ไงเรายังไม่ได้เตรียมของสำหรับทำ lumberjack ให้กับ ลุงเลซันโดรเลย นี่มีรั้วมีไม้หุยใช้ของน้อยจังอะ หุยใช้ของอย่างน้อยเลย โอเค เนื้อย่าง นะฮะเรื่องมากจริงเว้ย
I serve with pleasure.
เอาไป
I get to build it again?
โอ้โห ไม่กินขนมปังด้วยกินเนื้อ เจ๊ อ่ะ
I get to build it again?
ผมรู้ไม่พอหรอก เอาไป3 อันเดี๋ยวผมมาเติมให้นะเฮ้อ อู้ ทำเร็วดีเฮ้ย คือ อุ้ยแล้วลุงแก level up เหรออุ้ยนี่ไง adapt level 7แล้ว ว้าว เสร็จแล้ว manage worker ใช้ strength 4 จ้างเลย Emery นี่ไง <coughs> Emery ติง eat อ๋อคือเขาหิวเหรอโอเค
I serve with pleasure.
ได้ครับได้ครับเอาขนมปังไปเลยครับ5 อันอย่าบอกนะ เ
I get to build it again?
จ๊มันไม่กินขนมปัง
I get to build it again?
ญาติฝ่ายไหนของเจ๊แอมเบอร์เหรอ แล้วข้าวเนื้อแกะได้ไหมเนี่ยโอ้โห เอาเนื้อแกะสัก คือแบบเขาจะกินแต่แบบว่าสเต็กสเต็กทุกๆวัน ผมจะกินนะคุณโรบอุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยเล็ด อะไรไม่รู้แต่ว่าทิ้งไป ขอบคุณครับ ไม่ได้หยิบอะไรไปเลยฮะโอ้ย ตกใจนะว่าจะโดนล่อหน้าซะแล้ว สวัสดีครับลุง อุ้ย เอา emerald มาซื้อของได้ และในนี้มีของโอเคขอบคุณครับ เจ๊
Not good enough, eh?
อ้าว เจ๊ก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นี่หว่า งู
I serve with pleasure. I serve with pleasure.
อุ้ย ใช้ของหินได้จริง อ่ะ ฟาร์มแกะมันใช้ไอ้นี่ฟาร์มแกะมันใช้กรรไกร ได้แล้ว ไม่ใช่ lumberjack ไม่ใช่ miner sheep เนี่ย shepherd สร้าง สวย สิ่งที่ต้องการ plank มีแล้ว torch มีให้ แล้วก็ใส่รั้ว ตัดทีนี้ต้องรับกลับนะครับรู้เปล่าเลี้ยงด้วยสเต็กนี่ไม่พอทำงานช้าอีกเหรอ เนี่ยโอ้โหพื้นที่ตัดไม้ไม่มีเป็นล้าน
It's your gold.
โอเค ไม้พอแล้ว โอ้ยอยู่น้ำมูกก็ไหล stair 14
I get to build it again?
คือโอ้โหต้องการ pickaxe เพิ่ม โอเค36อันก็ได้อยู่ ได้ล้อมหนึ่งเจ๊เดี๋ยวครับ pickaxe เพิ่มให้ เดี๋ยวก่อนทำไมมันถึงอยากได้ copper เพิ่ม
Not good enough, eh?
เคลียร์เรื่อง copper stone stair โอเคนี่เรียบร้อย hay bale 1ประมาณหนึ่งขอบคุณครับสวยเรียบร้อย ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย และโรงเลี้ยงแพะเราก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้รีบสร้างเสร็จลุงรีบสร้างเสร็จ ไอ้นกนี่เราเลี้ยงได้ไหมแอปเปิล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 ไหมเราเลี้ยงไม่ได้เหรอ อุ้ย อุ้ยได้จริงแต่ แล้วเราคือเราต้องหาแกะไหมมาเลี้ยงไหมเนี่ยถามจริง ดูดีอ่ะ เชิญครับลุงเชิญครับเชิญครับ ดูดิปล่อยลุงแกทำงานไปฮะ มัน drop แอปเปิลทุกวันจริงๆอ่ะแบบว่าเราไม่ขาดอาหารเราไม่จำเป็นต้องกินเนื้อก็ได้ ทุกคนเห็นอะไรปะ เอ้ยหนุ่ม คิดว่าตัวนั้นมันเนียนเหรอ มันไม่เนียน มันไม่เนียนอย่าระเบิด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 อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าโอเค ดีไม่เห็นอะไรห่างๆตาแหมไม่ได้มี monster เข้ามาใกล้เมืองมานานแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ลุง ผมมาขายของหน่อย นี่ผมเอาอันนี้มาขายรอบนี้ อุ้ยเสร็จแล้วย่า ย่าเสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้วโว้ยเสร็จแล้วโว้ยย่า ต่อไปนะครับลุงอเล็กซานโดรลุงมีงานใหญ่อีกหนึ่งงานถ้าลุงทำงานนี้เสร็จเนี่ยผมอาจจะให้ลุงพักสักแป๊บหนึ่งนะลุงนะ นี่ลุงนี่งานที่ลุงค้างไว้นานมากแล้วก็คือสร้างที่นี่ยังไงล่ะ ลุงบอกโอ้งานเยอะจริงๆเลยอะไรเนี่ยเมืองนี้มีแต่งานให้ทำแรกๆเงี้ยลุงเมืองมันเพิ่งสร้างโอ้ ลุงมันเพิ่งเมืองเพิ่งสร้างไงลุงมันก็ต้องแบบมีแบบว่า อันนี้เป็นธรรมดาแบบงานเยอะก่อสร้างเงี้ย ลุงต้องเนี่ยลุงผมบอกเลยว่าลุงแบบจะได้แบบเป็นคนสร้างเมืองของตัวเอง ไงลุงจะได้เป็นแบบเป็นคนสร้างเมือง Yes โอ เค ลุง
It's your gold.
ทำอะไรอะ
It's your gold.
ต้องการขวานเหรอทุกวันได้หรือเปล่า ส่ง ต้องการโอ้โหเอามาใส่นี่อยู่แล้วฮะนี่เอามาแทน เปียกไม้2อันโยนทิ้งไปนะครับไม่ได้ใช้ นะครับแล้วก็ขวาน ไอ้ลูกค้าอะไรนี่มีพร้อมต้องการ stair 28เล่นแบบคนอโลนเหงาจริง ไปเลยด้วย แล้วก็ pressure plate 1อันโอเค โอเคเรียบร้อยเติม supply หมดแล้วที่เหลือก็รอลุงแกนี่นะครับรอลุงแกสร้างนะฮะตอนนี้ลุงแกก็เริ่มสร้างแล้วนี่ไง โอเคลุงแกสร้างเร็วมากนะจริงๆแล้วอ่ะ อย่า โอเค ฮะไม่มีอะไรเขาเลย
I'll take care of
คือลุง คืออย่าบอกนะว่าผมก็ต้องเอาแกะ กูถามจริง เฮ้ยมาแล้วเจอแกะแล้วอู้ แกะจ้า มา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 น้องแกะมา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  มาแล้วครับมาแล้วครับมาเล่มาเล่ อุ้ย แล้วมี waystone ตรงนี้เฉยเลย มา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  เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอหมาป่า เดี๋ยว ไอ้หมา หยุด โอ้โห กูเอามา3ตัวมึงลอกโอ้ มืดเลย มืดเลย โอ้ มีอาวุธปะเนี่ยไม่มี เอาเหรอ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  ชิบหายแล้วเยอะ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  เยอะจังวะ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  what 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 ไม่ใช่แล้ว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  ดาบดาบ I need some sword I need sword อย่ามา มาดิวะกลัวเปล่า1 1 1 10รู้จักเปล่า1 10อุ้ยอุ้ยมาเพิ่มเหรอเรียกพวกเหรอเรียกพวกเหรอเอาเหรอเอาเหรอ แดมซี่โรแดมซี่โลแดมซี่โลรู้จักกระเปล่าพี่มันคนจริง เยอะเหรอเยอะเหรอ หมากัดแกะไม่พอเจอซอมบี้ไล่อีกเลย ชิบหายแล้วแกะไปไหนแล้ววะ โอเค น้องแกน้องแกน้องแกมานี่เร็วมัน โอ้ มาปอบไงคือเยอะแท้ สวย สวยตายหมดตายกันหมดสวย น้องแก โอเคอยู่ทางนู้น สวยครับ น้องแกมาเร็วไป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  เขาคอกเขาคอกเขาคอกนะเขาคอกนะ โคตรเซ็งเลยหมาแม่งกัดคือหมามันกัดแกะมันแบบอย่างน้อยเหลือให้สัก2ตัวก็ยังดีแม่งกัดหมดเลย ต้องรีบนอนแล้วว่ะ โอเค ผมรีบไปกดนอนก่อนเพราะรู้สึกว่านานกว่านี้เดี๋ยว คนตายเดี๋ยวคนตายเดี๋ยวคนตาย โอเค โอเค แล้วก็วิ่งกลับไปเอาแกะ เข้าคอกเข้าคอก มีตัวเดียวไปก่อนนะ อยู่อย่างคนเหงาเหงาอยู่อย่างความเดียวดายไปก่อนนะ อยู่อย่างคนเหงาเหงาอยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพียงเพื่อรักเธอ คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อยเงาตายก็ยอม ฉันยอม กินแอปเปิลกันไม่เป็นเลย ลุงเราสร้างบ้านโอ้ โหลุงสร้างเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ลุงใกล้เสร็จยังอะเข้าไปเช็คหน่อย โอ้ โห ลุงทำดี ลุงทำดีจัดเลยลุง ดูดีดูดีแล้วเหลืองไหนอะ โอ้บ้านยังสวยเลย อ๋อบันไดเหรอรอบันไดนี่เหรอ แบบอันนี้ยังสวย อันนี้คือแบบเรา warp ไปได้เลยเหรอ เฮ้ย warp ได้จริงแล้วเราขุดได้ปะ คือขุดแบบออกไปได้ไหม หุ้ยขุดได้ เอาขุดได้ก็เสร็จดีครับ บอกเลยนะเรา warp ไปที่เวซานเฮาส์ดีกว่า เนี่ยทำจุด warp ไปเวซานเฮาส์ เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงม้าลายอู้บ้านเสร็จแล้วฮ่าแสดงว่าไอ อะไรวะเรียกว่าอะไรนะไอ centerpiece center house center บ้าน ลุงเราจะได้นี่นะ นี่ เวซาน house ยา แล้วก็ warp กลับแล้วก็ warp ไปได้อ๋อดีจริงๆเลย เอา house ธรรมดาก่อนก็คือเป็น thatch มัน thatch ใช่ป่ะโอเค ผมไม่รู้ว่าบ้านธรรมดามันใช้ของเยอะไหมอะนะแต่ว่า ขอร้องว่าอย่าเยอะเลยเถอะนะขอร้อง เราต้องสร้างทั้งหมด3หลัง4หลัง5หลัง ใช่ลุง ลุงต้องสร้างบ้านทั้งหมด5หลังครับถูกต้องเพราะว่าคนเรามี5คนเราก็ต้องสร้างบ้าน5หลัง ถูกหรือเปล่าลุงเอ้านายเองบอกว่าลุงทำงานเสร็จงานใหญ่นี่เสร็จแล้วลุงจะได้พัก งานนี้เสร็จก่อนละกันงานนี้เสร็จก่อนละกันลุงโอเคป่ะ งานนี้เสร็จก่อนงานนี้เสร็จก่อนจริงๆนี่ yes ทีนี้เราก็กดสร้างไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ โอเคขอใช้ cross dirt ใช้ cobblestone ใช้ furnace ใช้โอ้โห116เลยเหรอใช่ปะ116เลยเหรอ ใช่เยอะมากเราก็เตรียมของ โอเค 2 3 4 5 อย่าปิดใจไปอย่าให้เขารู้ต้องเป็นคนดีอย่างที่เขาสอนให้เป็นอยู่ใช่เหรอวะ ความเหงาคงไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ย่าเรียบร้อยเดี๋ยววัวเรามาทำต่อโอเคใน part หน้าสำหรับวัว yes ลุง ผมมาหาแล้ว ลุง คือ โห ไม่พอ ลุงวางเร็วเหมือนกันเนี่ยลุงเริ่มวางเร็วขึ้นตอนนี้ลุงเลเวลอะไร
Your gold.
ตอนนี้ลุงเลเวล8อยู่นะครับผมอุ้ยแต่ว่า ability 9แล้วจะ10แล้วเว้ยโหลุงแม่งอย่างสุดอะ นี่ถ้าเกิดสร้างเสร็จทั้งหมดนี่น่าจะแบบว่านะลุงนะ อุ้ยแล้วบ้านสร้างใกล้เสร็จแล้วไหนลุงขาดอะไรอะขาดกี่บล็อกขาดกี่บล็อกเนี่ยโอ้โหนอนได้คนเดียวเหรอโอ้โหแน่นอนได้หลายคนอยู่นะจริงๆแล้วอะทำไมต้องมี hay bale ไว้ในบ้านไม่เข้าใจเดี๋ยวนะทำไมมัน อ๋อคือบ้านแถบนี้มันไม่มีอยู่แล้วเพราะมันติดไอ้นี่เหรออย่างที่ฉัน Home sweet home yeah เอา land with one ช้างอ๋อเพิ่ม1ช้างด้วยสร้าง อ้าวไม่ใช่แบบนี้ผิดทาง และแล้วบ้านก็เสร็จแล้ว1หลังลุงเหลืออีก4หลังลุงและด้วยความที่ลุงทำบ้านหลังนี้มาใช่ป่ะ ก็จะแบบว่าผมจะ manage ให้ลุงอ้าว ลุง เอาผมเอาลุงเข้าบ้านเองเลยที่เหลือแม่ง homeless อยู่เลย3หลังเนี่ย แอดตอนแรกว่าจะให้บ้านหลังนี้กับลุงก่อนนะว่าแอดหลังต่อไปของลุง โอเค อย่างไรก็ตามขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับซีรีส์นี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่2แล้วนะฮะอย่างไรก็ตามรักทุกคนเสมอนะครับและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อให้เราสร้างหมู่บ้านให้ดีออกมานั้นเราก็ต้องมีกำลังใจถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนว่าก็ช่วยกันสนับสนุนกันโดยการกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ด้วยนะครับให้ผมมีกำลังใจในการทำต่อไปนะจะมาทุกคนเอาล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ลาทุกคนนะรักทุกคนนะ see you again tomorrow เจอกันครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.